านการณ์ฉุกเฉิน คืออันนี้เนี่ยขอให้จำง่ายๆเป็น 3 ข้อนะคะ จุดประสงค์หลักของร่างพระราชบัญญัตินะคะ การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราอยากที่จะให้ มีการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยคือเราก็รู้อยู่แล้วเนาะมันเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพ ก็อันดับแรกนะคะเราจะเปลี่ยนจากพรกเป็นพรบนะคะ ซึ่งพรกเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่รัฐบาลนะคะประกาศแล้วบังคับใช้ได้เลย แล้วก็ให้สภาเนี่ยค่อยรับรอง แต่ว่าถ้าเป็นพรบเนี่ยก็คือจะต้องให้สภาเนี่ยนะคะมีการแสดงความคิดเห็นก่อนเข้ากรรมาธิการกระบวนการเนี่ยคนที่สสที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเนี่ยจะมีส่วนร่วมมากกว่าเนาะเพราะว่ามันต้องมีการพิจารณาแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการที่จะผ่านร่างออกมา2เนี่ยก็คือปกติแล้วนะคะจะสามารถประกาศแล้วก็บังคับใช้ได้3เดือนนะคะร่างนี้นะคะเสนอโดยคุณรังสิมันต์โรมจะให้ประกาศนะคะแล้วก็บังคับใช้ได้แค่30วันเท่านั้น เพื่อเป็นการเพิ่มต้นทุนนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่รัฐบาลประกาศ เรียกว่า อันนี้มันเป็นพรบแล้วเนาะไม่ใช่พรกพรบพระราชบัญญัติราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันจะมีต้นทุนเพราะว่ามันเป็นประกาศเป็นการประกาศเพื่อลิดรอนสิทธิเสรีภาพเนาะรัฐบาลก็จะโดนต่อว่าใช่ไหมคะจากที่3เดือนเนี่ยก็ให้ลดเหลือ30วันเพื่อเพิ่มต้นทุนในการประกาศเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ ข้อ3ก็คือปกติเนี่ยจะสามารถนะคะเรียกว่าจับกุมผู้ต้องสงสัยไปขังได้7วันนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เรียกว่าจริงๆก็คือรับไม่ได้เนาะเพราะว่า มันไม่ต้องการหมายศาลไม่ต้องการอะไรเลยก็คือถ้าตำรวจสงสัยสามารถจับไปควบคุมตัวแล้วก็ไปคุมขังได้7วันเราจะลดให้เหลือแค่48ชั่วโมงหรือว่า2วันเท่านั้นนะคะก็อันนี้คงเป็น3ข้อหลักๆนะคะที่เราจะแก้ไขในพรบมันชื่อมันยาวนะขออนุญาตอ่านเดี๋ยวผิดพลาดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะสั้นๆ